ชี้มวยชอบศึกมวยไทย7สีมวยดีของคนไทยนะครับฉีกทุกความมันนะครับฉีกกระเป๋าตังค์ถ้าท่านไม่ออกตัวนะครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะประจำวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยและต้องการหาสถานที่กดมวยที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ @god89 มีแอดนำหน้าด้วยนะมั่นคงปลอดภัยอุ่นใจสบายใจนะครับหากท่านเป็นนักลงทุนที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยนะครับพลาดไม่ได้เลยที่นี่ที่เดียวครับมีราคาแต่งตัวออกตัวได้นะครับร้อยละบาทก็มีชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับสมัครเข้ามาวันนี้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มฟังภาคหูจากทีมงานชี้มวยชอบครับส่งเรราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยและส่งสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นหาเปอร์เซ็นต์การชนะนะครับเอาละวันนี้ศึกมวยไทย7สีเนี่ยชกกันทั้งหมดเนี่ย6คู่ครับแล้วก็อีกหลายรายการนะครับอัปเดตกันในกลุ่มนะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัวนี้ชี้มวยชอบนะครับไม่สร้างความงมงายแน่นอนได้คือได้โดนคือโดนครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสรุปก่อนชกก่อนชั่งนะครับสั้นๆข้อมูลหลังชั่งอัปเดตกันในกลุ่มนะวันนี้คู่ที่1ศึกมวยไทย7สีครับเจ้าซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์นะครับจะพบกับแสนศึกสอราชภูมิเจ้าซูเปอร์เอ็กซ์เนี่ยเป็นมวยรุ่นพี่ครับอายุ16ปีนะส่วนสูงนี่167เลยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับชกมาแล้วเนี่ยก็50กว่าไฟนะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องซ้ายวันเวย์ซ้ายเดียวไม่เกี่ยวใครเลยนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านสถิติสั้นๆครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปแพ้ทางด้านเจ้าแสนศึกสราชภูมิมาที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับวันนั้นก็แพ้คะแนนไปนะสำหรับทางด้านเจ้าแสนศึกสราชภูมิเนี่ยมวยรุ่นน้องครับแต่หัวจิตหัวใจดีมากๆเลยอายุ14ปีครับส่วนสูงนี่163นะเป็นคนจังหวัดมหาสารคามครับชกมาแล้วนี่ก็20กว่าไฟทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยดูจะเป็นรองครับแต่ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยแสนศึกสู้ได้ครับสไตล์การชกของแสนศึกนะครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับบูดุดันอันตรายเลยเรียกได้ว่านอกได้ในมีครับเป็นมวยขวาครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเข่าดีตีเข่าเจ็บครับอนาคตไกลนะครับถ้ามีค่ารถนะสำหรับทางด้านเจ้าแสนศึกสราชภูมิครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปชนะทางด้านเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์มาที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่1ศึกมวยไทย7สีคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าแสนศึกสราชภูมินะครับคิดต่างก็กดตรงข้ามได้นะเงินทองกินกันครับความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม เราไปต่อกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับ ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วจะพบกับน็อตใหม่วออุรชาชั่วโมงนี้นะครับน็อตใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าสดจีเลยพี่จ๋าครับ ไปดูกันที่ทางด้านเจ้ายอดกุมารก่อนครับ มวยรุ่นพี่นะครับอายุ 24 ปีนะ ส่วนสูงนี่ 160 ครับ เสือตันขยันตีครับ เป็นคนอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับชกมาแล้วนี่ก็ 80 กว่าไฟนะครับ ทางด้านสไตล์การชกเนี่ย ตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับ นอกได้ในมีบูดุดันอันตรายเลย หนักแรงทุกลูกครับสำหรับทางด้านเจ้ายอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับ ไฟล่าสุดนี้ก็ไปชนะคะแนนเจ้าเพชรเดือดโกลิตะมวยไทย ที่จะชกกันในวันนี้นะครับ คู่ถัดไปนะ ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกเขาครับน็อตใหม่วออุรชา หลายท่านก็คงจะเห็นกันมาแล้วนะครับสำหรับน็อตใหม่เนี่ยโชว์ฟอร์มในศึกมวยไทย7สีไว้ดีมากๆครับ อายุ 17 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 165 เลย เป็นคนจังหวัดสระแก้วครับ ชกมาแล้วก็ 80 กว่าไฟนะครับ ทางด้านสไตล์การชกเนี่ย ตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับ แต่ถ้าว่ายังเป็นคำถามอยู่ครับ ถ้าโดนหนักๆแรงๆเนี่ยจะยืนอยู่หรือเปล่านะครับ สไตล์การชกของน็อตใหม่เนี่ย มวยสูงยาวเข่าดีตีเข่าเจ็บครับ ดักเสียบดักแทงครับ เรียกได้ว่าพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำนะครับ เจอกำปั้นหนักๆของยอดกุมารจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับ ไฟล่าสุดของน็อตใหม่นะครับ ไปชนะเจ้าชิคระเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่ศึกเพชรยินดี วันนี้มาชกกลางวันครับ เสือตันขยันตีจะพบกับสูงยาวเสาโทรเลข วันนี้ไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า คู่ที่ 2 ศึกมวยไทย7สี คู่นี้ชี้มวยชอบ ชอบไปที่ทางด้านเจ้ายอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วนะครับ เข้ารองยอดกุมารไปก่อนเลยต้นๆเนี่ยวัดลูกหนักลูกแรงครับกำปั้นนะครับ ไม่มีตาแน่นอนครับ ถ้าโดนนี่ก็หลับได้ทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่ 2 เราไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกครับ วันนี้น่าติดตามมากๆเลย เพชรเดือดโกลิตะมวยไทย จะพบกับทางด้านเจ้าดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านเพชรเดือดก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นมวยรุ่นพี่นะครับ อายุเนี่ย 21 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 167 เลย เป็นคนอำเภอแก่งคล้อครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ชกมาแล้วนี่ก็ 50 กว่าไฟนะ ทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ย ทางด้านคู่ชกจะได้เปรียบครับ ดอกไม้ไฟเนี่ยชกมาเยอะกว่านะครับสำหรับทางด้านเพชรเดือดเนี่ยซ้อมทีมงานผู้จัดครับเพชรเกียรติเพชรส่งเข้าประกวดนะครับมาผู้ใหญ่แขกก็เตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นอย่างดีครับ สไตล์การชกของเพชรเดือดคนนี้นะครับ ตัวนี้มวยเข่าครับ เหนียวในเลยแหละ แต่ไม่เหนียวนี่แน่นอนครับ โยนแทงโยนแทงนะครับศอกสวนแรงครับคีบติดคิดตังนะครับ ถ้าไม่คีบไม่ติดแล้วก็ตัวใครตัวมันนะ ไฟล่าสุดนี้ก็แลกเดือดกับทางด้านเจ้าหนึ่งสยามสอเดชพันธ์เอาชนะคะแนนไปได้นะครับ ในศึกมวยไทย7สี เราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับ ดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิม ตัวนี้ก็สดจีเลยพี่จ๋าครับ เป็นมวยรุ่นน้องครับ อายุ 19 ปีนะ ส่วนสูงนี่162ครับ เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้วนี่ก็ 80 กว่าไฟต์อะสไตล์การชกนะครับ ตัวนี้เป็นมวยบูครับเตะขาเจาะยางขว้างกระจกครับฝีมือนี่ครบเครื่องเลย เข่าในเหนียวแน่นที่สำคัญเนี่ยสดมากๆครับช่วงนี้ ไฟต์ล่าสุดนี่ก็ไปชนะทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันช5พยักมานะครับ ที่ศึก TKO ท่อน้ำไทยเพชรเกียรติเพชรแล้วก็ที่ศึกดาวรุ่งปทุมธานีครับ เรียกได้ว่าชนะเพชรเมืองกันเนี่ย2รายการเลยครับ เอาละครับ เราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า คู่รองน้องคู่เอกศึกมวยไทย7สีคู่นี้ ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้า เพชรเดือดโกลิตะมวยไทยครับ เข้ารองเพชรเดือดไปก่อนเลย ออกตัวสุขขังครับ วัดดวงมรณังสองข้างเนี่ยเอาตัวรอดคือยอดเซียนนะครับ เราไปต่อกันที่คู่ที่ 4 ของรายการครับ ชุดจตุรภาคีคู่เอกนำรายการวันนี้อเล็กจิตเมืองนนท์จะพบกับไซเบอร์สอเทียนโพนะครับหรือว่ารุ่งกิจบอรุ่งโรจน์เดิมนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านอเล็กครับอเล็กคนนี้ครับอายุ 24 ปีครับ สูงยาวสาวกรีดครับ เกิดที่อิตาลีนะครับ แต่หัวใจเนี่ยรักในมวยไทยครับ ชกมาแล้วนี่ก็ 70 ไฟต์นะครับ สไตล์การชกของอเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นมวยขวาครับ เข่าในเหนียวแน่นหนึบหนับเลย ฝีมือมวยเนี่ยครบเครื่องครับ ซ้ายหนักซ้ายแรงซ้ายเดียว ขวางหน้าแทงขวางหน้าแทงของอเล็กเนี่ยได้เห็นแน่นอนครับ ได้ใหญ่ได้รอยอ่ะอเล็กนะวันนี้ไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับ ไฟต์ล่าสุดนี่ก็ไปชนะทางด้านเจ้าก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือที่ศึกมวยไทย7สีมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับไซเบอร์สอเทียนโพครับไซเบอร์คนนี้ครับหรือว่ารุ่งกิจนะครับอายุ 23 ปีครับส่วนสูงนี่175 เลย เป็นคนจังหวัดระนองครับชกมาแล้วนี่ก็100 กว่าไฟต์อ่ะสไตล์การชกนะครับ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายครบเครื่องซ้ายทางเดียวเลย เข่าในเนี่ยเหนียวแน่นทั้งคู่แน่นอนครับ คู่นี้เข่าชนเข่านะครับ เข่าไหนจะยาวกว่ากันแค่นั้นเองครับ เข่าไหนจะโดนก่อนแค่นั้นเอง เอาละครับ เราไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับ ไฟต์ล่าสุดนะครับ ของทั้งคู่ก็ชนะทางด้านเจ้าก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือมาด้วยกันนะครับ วันนี้เจอกันเองนะครับ เอาละครับ ไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า คู่ที่ 4 ชุดจตุรภาคีคู่เอกพระเอกนำรายการศึกมวยไทย7สีคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับ จะเอาชนะไซเบอร์สอเทียนโพไปได้นะครับ ชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้นะ ส่วนท่านใดที่ต้องการฟังมวยหูนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ @god89 เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ครอบครัวนี้ชี้มวยชอบ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP ต่อไปแล้วเจอกันในกลุ่มสวัสดีครับ